น้องน้ำแดงมาขนาดนี้พี่น้องชาวบ้านขามเจ้าแม่ไทรทองพี่น้องชาวบ้านกล้วยมาแล้วจ้า ส่งกันต่อครับคุณผู้ชมที่พระธรรมนูญรุ่งสุภาครับวิ่งไหลจากบ้านกล้วยจังหวัดเชียงรายเจ้าแม่เอ๋ยเจ้าแม่ไทรทองนะพี่น้องชาวบ้านกล้วยของเขาคุณผู้ชมครับเขาไม่เอาเราเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปมาดูกันเที่ยวนี้แม่ทีทุกคนมันเลยจ้า
เอาละเว้ยความมันความฮาเอาละเว้ยต่างคนต่างพายต่างคนต่างหักต่างคนต่างวิ่งทุกที เอาละเว้ยต่างคนต่างตั้งต่างคนต่างหักเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สองเกียร์สี่เกียร์ห้าแล้วก็
เอามาดูกันพี่น้องครับ40 ฝีพายประเภทกอประเภท
มันแน่นอนอยู่กันสับก็รู้ว่าไม่ยั้งแล้วไม่ยั้งแล้วมีเท่าไรอัดกันขึ้นมาหนึ่งสมองสองมือกันวันต่อวันตาต่อตาพายต่อพายสี่มือจะรู้พายนักปราชญ์จะรู้พายเอามาดูกันลงน้ำแดงวิ่งแรงเสียเหลือเกินลงน้ำนั้นก็ไม่เขินไม่อายมาดูกันว่าถึงพริกถึงขิงถึงตุ้มถึงคนแล้ว
เอาเว้ยไม่รำไม่รอไม่รอไม่รอดูตามสายตาแล้วจะเข้าสู่ช่วง500 เมตรแล้วเว้ยเอาคนที่ใช้ลุงมาวันนั้นยังเสมอต้นเสมอปลายยังตามไปอยู่เจ้าแม่ไทรทองจะมีรอดตลอดไปไม่ไม่ อยู่รอดปลอดภัยไม่ดูกันเขาไม่เอาแล้วเว้ยติดตามพี่น้องชาวบ้านกล้วยนั้นป้าบอกได้ครับปลอดภัยได้แล้วเจอกับทีมงานแม่พี่น้องชาวบ้านกล้วยบ้านกล้วยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมตอนนี้เอาไปถึง500 เมตรให้ถึง500 เมตร
แม่สุดยอดครับ สู้กันมาเต็มที่นะครับ ผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 135 รอบรองชนะเลิศ40 ฝีพายท้องถิ่น ประเภทกนะครับ เรือที่ชนะได้แก่เรือในร่องน้ำแดงครับรุ่งสุภาวนารีชนะไปในเที่ยวนี้